ก็เจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน เราจะทำอะไรก็ตามเนี่ยให้ระวังคิดให้ยาวๆอย่าคิดให้สั้นๆนะคิดให้ยาวๆเช่นทำกรรมชั่วลงไปแล้วอย่างนี้นะหรือตระหนี่ถี่เหนียวงกแล้วงกแล้วก็มีความหิวมีความกระหายมากเกินไปจนเป็นต้อง ไปขโมยไปคดโกงผู้อื่นก็เรียกว่าเป็นคนพาลเนี่ย วิบากกรรมมันเกิดขึ้นไม่ใช่แค่ในชาตินี้แต่ในชาติหน้าต่อไปเพราะว่ามีเทวดาเนี่ยได้ทูลถามพระพุทธเจ้านะว่าคนที่มีความตระหนี่ถี่เหนียว ตระหนี่ถี่เหนียวเนี่ยแล้วก็ชอบกล่าวโทษผู้อื่นเนี่ยวิบากกรรมเนี่ยเขาจะไปเกิดเป็นอะไรในชาติหน้าต่อไปนะ พระพุทธเจ้าท่านก็ได้เมตตานะบอกกับเทวดาว่าคนที่มีความตระหนี่ถี่เหนียว กลัวในความหิวกระหายมากจนเกินไปนะจนเป็นเหตุให้จะต้องไปเบียดเบียนผู้อื่นเพื่อให้ได้ของของคนอื่นเขามาเขาเรียกว่าคนพาลเนี่ย ผลกรรมก็ไปเกิดในนรกนั่นแหละอาจจะไปเกิดเป็นสัตว์นรกก็ตามแต่ถ้าเกิดมาเกิดเป็นมนุษย์อีกแล้วก็โอ้โหชีวิตก็พบแต่ความลำบาก เสื้อผ้าผ่อนอาหารอะไรก็ไม่ค่อยมีชีวิตก็ไม่พบกับความล่าเริงนะแต่ถ้าเกิดคนที่รู้จักแบ่งปัน ไม่ได้ตระหนี่ถี่เหนียวไม่ได้ไปเบียดเบียนใครไม่ได้ไปลักของของใครเข้ามา แล้วก็เลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เพราะว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งในการที่เราจะได้ดำเนินชีวิตได้อย่างผาสุกไม่เบียดเบียนใคร คนเหล่านั้นก็ย่อมจะเกิดมาเป็นมนุษย์ที่มีความราบรื่นมีความมั่งคั่งมีความเจริญเสื้อผ้าอาหารก็ล้วนแล้วแต่สะดวกที่จะมีขึ้นมานะแต่ว่าญาติโยมทั้งหลายเนี่ยฟังแล้วก็เป็นแง่คิดวิเคราะห์กันไปนะว่า ถ้าเราเป็นคนที่รู้จักแบ่งปันเนาะหมู่มิตรสหายก็เยอะใช่ไหมเพราะผู้ให้ย่อมเป็นที่รักใช่ไหม จิตใจดีไม่หวงมากเกินไปอย่างนี้นะ รู้จักแบ่งปันไม่หวงมากเกินไปเริ่มใส่ในพระศาสนานำธรรมะนั้นมาปรับปรุงใจเราให้มันดีแล้วเราก็เป็นคนที่ดูน่าคบหาใช่ไหมเราก็เป็นคนที่มีจิตใจที่ดีเมื่อจิตใจดีเนี่ยมันก็ออกทางใบหน้าใบหน้าก็จะมีความเมตตาใบหน้าก็จะเป็นมิตรนะต่อคนอื่นนะแต่ถ้าเกิดจิตใจนี่มีความปลูกฝังในสิ่งที่ไม่ดีแล้วมันก็ออกทางใบหน้าออกทางการกระทำอ่ะนะใบหน้าก็เป็นคนคุ้นคิดคุ้นเครียดกังวลใจไปหมดดังนั้นแล้วเป็นสิ่งที่สำคัญให้ระวังวิบากไว้ดีๆในสิ่งที่เรากระทำดังนั้นป้องกันไว้ก่อนญาติโยมทั้งหลายด้วยการทำสมาธิเพราะการทำสมาธิเนี่ยจะทำให้เราเกิดสติเตือนใจ ทำพุทโธพุทโธพุทโธไปเนี่ยมันจะมีสติในการระลึกพุทโธพอเราฝึกระลึกพุทโธแล้วพอเราออกจากพุทโธเนี่ยเราจะมีสติในการดำรงชีวิตแล้วมีสติในการดำรงชีวิตแล้วเราก็เกรงกลัว วิบาก ความลำบากต่างๆที่จะเกิดขึ้นจากการที่เรานั้นทำกรรมชั่วดังนั้นเห็นไหมเป็นเกราะคุ้มกันความชั่วได้อย่างดีสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร